เอาล่ะครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผมก็ กลับมาพบกับผมนะครับผมในรายการ Gameaza TV นะครับผม โอเคครับ ก็ คลิปนี้นะผมจะมา สอนทำ นี่ครับ เป็น รูปคลิปของเราตอนจบคลิปนะครับผม ตอนจบคลิปนะครับ จะเป็นแบบนี้นะผมขอปิดเสียงนะ จะได้ไม่มีเสียงรบกวนถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยนะผม ก็ช่วงนี้หายไปนานเลยไม่ค่อยได้แคสนะผมก็ ขอประทานโทษด้วยนะครับผม จะขยายจอใหญ่ทำไมเนี่ย เพราะผมไปโรงเรียนนะครับผม โอเค นี่ครับประมาณท้ายๆคลิปครับ เนี่ยครับใกล้ถึงแล้วเนี่ยครับ นี่เป็นแบบนี้เลยนี่ คอยดูนะ นี่มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เป็นรูปไอ้นี่ของเรานี่ครับ คุณก็สามารถกดติดตามได้ตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปดูได้ตรงนี้นะผม เป็นคลิปของท่านอย่างนี้นะครับผม กดดูคลิปพวกที่คุณทิ้งไว้ก็ได้นี่อย่างนี้นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนทำกันส่วนสำหรับอันนี้ แป๊บนะครับ ไออันเนี้ยครับ เนี่ยครับเนี่ยไอตรงด้านขวาเห็นไหมเนี่ยรูปลายน้ำเนี่ยเป็นรูป Devil May Cry 4เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนทำคลิปหน้าแล้วกันนะผมคลิปนี้แบบนั้นก่อนแล้วกันนะ โอเคขั้นตอนแรกเลยนะครับผมให้คุณเข้าไปที่ Google Chrome นะผมนี่นะ ปั๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้คุณกดค้นหาแล้วก็ พิมพ์ไปว่า อังกฤษนะภาษาอังกฤษนะ www www www.youtube.com นะผม แค่นี้นะผมแล้วกดไปค้นหานะครับ โอเคพอคุณกดเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ถ้าใครขี้เกียจหาก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับผม www.youtube.com นะครับ เสร็จแล้วให้คุณกดไปที่รูปคนตรงนี้นะผมแล้วก็ ให้คุณกดที่ไอ้ขาวๆครับไอ้อันขาวๆครับไม่ใช่อันแดงนะ3จุดขาวๆเนี่ยที่อยู่อันเนี้ยของ Google เนี่ยปั๊บกดเข้าไป แล้วก็มาที่ขอบเว็บไซต์ Desktop โอเค กดเสร็จก็โหลด โอเค โหลดเสร็จก็จะมาเป็นอย่างนี้นะผม แล้วให้คุณกดมาที่ค่อนข้างแหลกหน่อยนะครับผม เพราะว่าถ่ายไปแล้วก็ เล่นไปด้วยมันจะแหลกมากนะครับผมตอนถ่ายอ่ะ โอเค แล้วคุณกดที่3ขีดตรงนี้นะครับผม ใกล้ๆกับ YouTube อะครับ มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ โอเค ติดปะเนี่ย อ๋อ โอเค ติดยังเนี่ย เฮ้ย ค่อนข้างที่จะนาน นานมากเลย โอเค เดี๋ยวขอตัดคลิปแล้วกัน ขอตัดคลิปแล้วกันนะครับผม โอเคนะผม หลังจากคุณกด3ขีดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะผม ให้คุณกดไปที่ช่องของฉันนะครับ หรือไม่ก็คำว่าช่องนั่นแหละ เสร็จแล้วมันก็จะมาเป็นช่องของคุณนี้ และให้คุณกดไปที่เครื่องมือจัดการวิดีโอนะผม อันบนสุดเลย เนี่ยบนสุดของวิดีโอนะครับ เครื่องมือจัดการวิดีโอกดเข้าไป ก็สำหรับเครดิตเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะผมก็กดกันได้เลยนะครับ แล้วก็ลิงก์ www.youtube.com ด้วย โอเค พอคุณกดเสร็จก็จะเป็น แบบนี้ของคุณ เสร็จแล้วให้คุณเลือกคลิปคลิปหนึ่งอะครับ ที่คุณจะใส่ช่องของคุณไว้อะครับ หรือไม่ก็ทั้งหมดเลยก็ได้ ผมจะขอเป็น อะไรดีวะ อันนี้แล้วกัน ปั๊บ เอ้ย ไม่เอาเดี๋ยว ไม่เอาเดี๋ยว อันใหม่ดีกว่า เลือกไม่ค่อยถูกเลย เอาเป็นวิดีโอนี้แล้วกัน กดแก้ไขนะผม กดไปที่แก้ไขนะครับผม คุณก็จะเห็นคำว่าแก้ไขกดเข้าไปเลย พอคุณกดเสร็จก็จะมาเป็นอย่างนี้นะผม หน้าอย่างนี้ ให้คุณกดไปเช่ ตอนท้ายและคำอธิบายประกอบนะผม ปั๊บ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็นอย่างนี้ ก็ มันจะใช้ได้แค่ 20 วิสุดท้ายเท่านั้นนะครับผม ก็ผมจะเป็นประมาณนี้แล้วกัน นี่ 54 เฮ้ย มันใกล้จบคลิปเกิน เอา 51 แล้วกัน มันมีเท่าไหร่เนี่ย 25 3 โอเค ประมาณนี้มันไอ้นี่ไปปะ ผมขออนุญาต โอเค ประมาณนี้แหละครับ นี่ 24 47 โอเค เสร็จแล้ว พอคุณเลือกเสร็จแล้วใช่ไหม ตามที่คุณต้องการอยากได้เท่าไหร่ เสร็จแล้วให้คุณกดมาที่ เพิ่มองค์ประกอบนะผม ปั๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ ให้คุณ เอาเป็น2อันเนี้ยครับ อันไหนก่อนก็ได้ติดตามหรือว่า วิดีโอหรือ player ก่อนก็ได้ ผมจะเอาเป็นติดตามก่อนแล้วกัน แล้วคุณก็กดสร้างไป สร้างเสร็จมันก็จะ อยู่ไหนวะ แป๊บนะ หาก่อน โอเค นี่ มาละ นี่มันก็จะมาเป็นอย่างนี้ของคุณนะผม ก็ให้คุณเลื่อนได้นะผม จะเอามาอยู่ตรงกลางแล้วกัน ประมาณนี้ เดี๋ยวมาอีกหน่อยนึง ปั๊บ ประมาณนี้แล้วกัน เสร็จแล้ว ถ้าแค่นี้คุณไม่พอใจ เพิ่มองค์ประกอบอีก แล้วก็มาที่ วิดีโอหรือ player กดสร้างไป สร้างเสร็จมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คุณจะเลือกเป็นอันไหนก็ได้ ผมขอเป็นเลือกวิดีโอหรือ player แล้วกัน ปั๊บ จะทิ้งวิดีโอไหนดีวะ เป็นนี้แล้วกัน วิดีโอล่าสุด โอเค คุณกดเลือกเสร็จแล้วก็ให้คุณกดไปที่สร้างองค์ประกอบตรงนี้ครับ ปั๊บ ขึ้นจังเลยเว้ยพวกนี้ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้นะผม ขออภัยด้วย เสร็จแล้วคุณก็เลื่อนว่าคุณจะเอาไว้ตรงไหน ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้แล้วกัน ปั๊บ นี่ ลงมาหน่อย ลงมาหน่อย อย่างนี้ เอ้ย มันบังไอ้นี่อ่ะ นาที งั้นเอาไว้ที่เดิมเลยละ โอ้ ชีวิต อันนี้ขึ้นเดี๋ยว อันนี้อยู่ตรงนี้แล้วกัน ปั๊บ โอเค ถ้าวิดีโอเดียวไม่พอ เพิ่มองค์ประกอบอีก สร้างวิดีโอหรือ player กดสร้างไป วิดีโอเดียวไม่พออีก โอ้โห คุณก็ สร้างอีกวิดีโอนึงไปเลย เอาเป็น อันนี้แล้วกัน เฮ้ย ไม่เอาเดี๋ยว ผมทำไปแล้ว จะเป็นอันนี้แล้วกัน ปั๊บ แล้วกดสร้างไป เพื่อมันก็จะทำการ <laughs> หาอะไรเลยแหละ โอเค เอาเสร็จแล้วมันก็จะ โอ้ยหาย ไม่ อยู่ด้วยกันอีก โอ้ยชีวิต โอเค นี่ อย่างนี้ครับผม อันนี้ผมจะเอา เป็นตรงนี้แล้วกัน นี่ ประมาณอย่างนี้นะผม วิดีโอ 2 วิดีโอไม่พอคุณก็กดสร้างไปอีกก็ได้ เนี่ย กดสร้างไป แค่นั้น แล้วกดเลือก แค่นั้นแหละ แล้วคุณก็ใส่วิดีโอเข้าไปอีก ผมไม่ขอใส่แล้วกัน แค่2วิดีโอก็พอแล้ว กดออกไม่ได้อีก ใส่ก็ได้วะ โอเค สุดท้ายกูต้องไปใส่3วิดีโอ โอเค อันนี้กัน จัดไป ปั๊บ โอ้ ตรงไหนดีวะที่เต็มวะ โอเคไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่เอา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  ไม่ คุณจะใส่กี่วิดีโอก็ได้ครับแล้วแต่คุณเลยผมขอใส่เป็นอย่างนี้แล้วกันนะโอเคเสร็จแล้ว ถ้าคุณพอใจแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ให้กดได้แล้วมันกดได้แค่3ทิ้งได้แค่1 2 3 4 5 5อันนะครับผมเสร็จแล้วให้คุณกดไปที่บันทึกเนี่ยเห็นไหมบันทึก กดไป บันทึกเสร็จมันก็จะเขียนว่าบันทึก การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้ว โอเค เสร็จแล้ว กดไปที่ ลูกศร ตรงนี้นี่ลูกศรตรงนี้นะครับผมกดไป ปั๊บ แค่นี้เสร็จแล้วเรียบร้อย ทีนี้คุณก็เข้าไปเช็ค เลยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระทืบไลค์กดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม Yo fucking man.